เนื้อเหมือนปูอ้น
2463ต้องบอกว่าท่านเป็นพระเกจิที่ผมได้ยินชื่อท่านตั้งแต่เริ่มเล่นพระ
ใช่
ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่าปู่สุขไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่าปู่เอี่ยมไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่าหลวงพ่อกันหลวงพระญาติ เข้าสู่โหมดเหรียญเก่าโหมดเหรียญยอดนิยมโหมดอภิมหาเหรียญหายากของวงการใช่ไหม
คนกดหนึ่งมาให้เรียบร้
ครับขอบคุณครับพี่ชัดพล
อย
ไลฟ์วันนี้สนุกนะสนุกเพราะหน้าพระ ใครมีคอมเมนต์อะไรที่นั่งดูอยู่คอมเมนต์มาได้นะดูยังไงดูตรงไหนว่าแท้อะไรเนี่ยคุยเข้ามาได้หรือใครมีข้อมูลที่เคยเห็นมีประสบการณ์ต่างๆอะไรพิมพ์กันเข้ามา พื้นที่นี้ไม่ใช่แค่ซื้อขายครับ
ขอพอยิ้วครับอาจารย์
พอยิ้วบางแขกจะตั้งโชว์สักอาทิตย์หนึ่ง ให้คนรู้จัก
มาวัดอินที่รอคอยมันสุดๆ
รุ่นแรกวัดอินแล้วเนื้ออัลปาก้าอัลปาก้าสมัยก่อนนี่แพงกว่าเงินอีกนะเป็นโลหะนะครับนี่ที่มีมูลค่าราคาสูง
ลงสนามลงสนามลงกล้องด้วยวัดอิน
ถ้าเราเล่นเหรียญอยู่แล้วเล่นเหรียญเก่ายอดนิยมอะ ว้าวมาก ปิดพ่อโต 25,000 เหรียญพ่อโตวัดอิน247อันนี้71ข้างเลื่อย แล้วเป็นเหรียญที่สวยเจอแต่สภาพสึกๆอ่ะ
ใช่
แล้วเหรียญเนี่ยเห็นไหมนี่คือไม่ได้ใช้เลยนะข้างเลื่อยนี่ ยังไม่ได้ผ่านการแขวนใช้เลย เอาใครอยากได้กดโอเคมาก่อน เหรียญนี้ปู่ภูเสก นะครับรุ่นแรกขององค์พระศรีอริยเมตไตรหรือหลวงที่เรียกว่าพระโตวัดอินทร์
ใช่หน้าตาติดชัดมากครับอาจารย์
แล้วคุณรู้ไหมว่าเหรียญนี้ไม่ได้ถูกแล้วไม่มีราคากลางไม่มีราคากลางสำหรับเหรียญเก่าและเหรียญเก่าสภาพสวยไม่เท่ากันแต่องค์นี้สภาพสวยเต็มร้อย
โอเคโอเค หายากมากเม็ดรวงข้าวเด้งๆเลยครับเหรียญ
ก็บอกว่าเหรียญนี้สวยจริงเหรียญนี้ไม่ได้ใช้เลย
ใช่
ผิวเดิมๆเลย 28,000ขอ โอ้โหพี่ เอาจริงนะถ้าพูดถึง 28,000ถูกกว่าเมื่อวานเพราะกลัวอีก
ใช่
28,000นี่ซื้อ หลวงปู่หลิวปี36ยังไม่ได้เลย 28,000นี่ยังซื้อวัดระฆังปี15ไม่ได้เลยพี่
ใช่
ใครที่ได้ครอบครองของหายากใครที่ได้ครอบครองของที่สวยนะครับคุณก็เป็นคนที่มีค่าไปด้วยเป็นนักสะสมที่มีค่าไปด้วยและแบบนี้เป็นอมตะยอดนิยมเก็บให้สุดก็ต้องไปอยู่ที่รุ่นแรก เนี่ยรุ่นแรก ของหลวงพ่อโตวัดอินทร์
พี่ทวีไปไหนพระหลักพารากอนมาแวว
โหคิดถึงมากพระหน้าพระวันนี้นี่คิดถึงพี่ทวีมากเลย
เชียร์พี่ทวีครับนัดเดียวจอด บึงพญาสุเรน สมเด็จเขียวเหนียวนักมีไหมครับ
โอ้ครับ
ผมเชื่อมั่นเหรียญ ยันดวงกับสุกิติมาจริงๆพี่เขาวังบ้านปืน
แสดงว่าได้อะไรดีๆ อ่ะโอ้สมเด็จบึงพญาสุเรน
ใช่
สมเด็จบึงพญาสุเรนก็คือสมเด็จปู่ทองวราชโยธา ปู่ทองวราชโยธาก็คือศิษย์สมเด็จโตพรหมรังสีปู่ทองวราชโยธาก็คืออาจารย์ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว สมเด็จหลวงปู่ทองวัดราชโยธาโด่งดังนะฮะวินมอไซค์นะเนี่ยแขวนสมเด็จหลวงปู่ทองไปนะมีเรื่องกับเขาไอ้ฝั่งนั้นเอาปืนยิงจ่อยิงมายิงไม่ออก นี่หรือสมัยก่อนเนี่ยพระอะไรที่ดังอ่ะที่กล่าวขานกันมาได้เนี่ยคือมันต้องเกิดประสบการณ์จริงๆนี่เขาจึงหากันเพราะสมัยก่อนพระไม่ได้ซื้อขายหากันใช้ไปหากันว่าอันนี้ดี ถ้ายิ่งลงข่าวหนังสือพิมพ์หรือลงข่าววิทยุแล้วก็ นั่นแหละครับ ชื่อเสียงก็จะโด่งดังคนก็จะหาคนก็จะรู้จัก นี่แล้วถามว่าปู่ทองท่านเป็นใครอะไรยังไงทำไมเก่งโถโถปู่ทองราชโยธาเอ่ยชื่อมาใครยังไม่รู้จักบ้างอะเด็กเล่นพระใหม่ๆก็ต้องรู้จัก
ใช่ อืม
ใช่ไหม
ใช่
เพราะเหรียญนั้นหลายหลายแสน นี่รุ่นแรกหน้าจมนี่เหรียญหลายหลายแสน
ชมการครับ
นะ เพราะอะไรรู้ป่ะเอาว่าคุณคิดอะไรแขกเนี่ยเขาไม่ค่อยโอเคกับพุทธเท่าไหร่
อืม
แต่แขกมินบุรีมีของหลวงปู่ทองนะแทบทุกบ้าน ลองวิชากับปู่ทองมาหมดแล้ว นะจนต้องยอมรับนะในความศักดิ์สิทธิ์ของปู่ทองวราชโยธา แขกไปหาปู่ทองที่วัดได้คุณคิดเอาดิ
มาเลยครับพระยอดนิยมแบบนี้ปู่ทองสุดยอดครับ
นี่ใครๆก็อยากได้ดูเก่าให้เป็นก็ได้ครอบครองสมเด็จปู่ทองวราชโยธาที่เขาเรียกว่าสมเด็จบึงพญาสุเรน
วิชาผลบอก2 นาที
ที่มีอิทธิฤทธิ์นักขอบคุณครับพี่ชัยพลที่มีอิทธิฤทธิ์นักเพราะว่าตัวที่เอามาประสานเนี่ยเป็นน้ำมัน นะฮะของตระกูลสิงหเสนี
ชมเนื้อครับ
นะครับผสมเนี่ยด้วยสูตรน้ำมันของตระกูลสิงหเสนี นะตระกูลสิงหเสนีเนี่ยนะครับเขามีสูตรน้ำมัน ของเขาที่สมัยโบราณไปรบเนี่ย แต่งทาตัวทหารที่ได้แต่งน้ำมันนี้ทาน้ำมันนี้จะฟันแทงไม่เข้ากลายเป็นทหารแนวหน้าที่เรียกว่าทหารผี นะที่เหนียวก็คือใช้น้ำมันเนี่ยเป็นสูตรผสม นี่ในการทำพระสมเด็จแล้วก็นะลบผลนะปัตมังอิทธิเจตีสิงเหมหาราชคงระหดคงกระพันชาตีนะโดยเรียนการลบผงมาจากสมเด็จโตพรหมรังสี ของหลวงปู่ทองสมเด็จที่โด่งดังที่มีอานุภาพที่มีประสบการณ์นี่คือบึงพญาสุเรนหนีแหล ควรจะหลายหลายหมื่นไปนานแต่ถามว่าไม่หลายหมื่นเพราะอะไรปะเพราะไม่มีของให้เห็น มาปุ๊บคนซื้อทุกราคาผมจะบอกให้
เปิดแรกมาเวลาเดินจ้า
ท่านก็ล้อพิมพ์ของบางขุนพรหมล้อพิมพ์ของสมเด็จโตท่านมานั่นแหละเนี่ยแบบนี้ใช้ไปเถอะ
อาจารย์ปูเพือก
ปูเผือกองค์เป็นล้านเนี่ยอาจารย์ปูเผือก
มาแล้วครับเปิดแรก 5,000 บาท
เอานาทีเดียวพอของแบบนี้ไม่ต้องคุยกันเยอะ ใช่ไหม
มา 8,500 สมเด็จเขียวเหนียวนัก
แน่นอนใครก็ถามหาบึงพญาสุเรนแต่ไม่ก็มีโอกาสได้เห็นของแท้ๆกันหรอกครับ
มาที่ 10,000 บาทแล้วนะครับราคาสุดท้าย มา 10,500
โอ้โห นะแบบนี้ต้ององค์ละ50,000ไปนานแล้ว ยังน้อยไปด้วยยังน้อยก็สมเด็จปู่เผือกองค์เป็นล้านใช่ไหมล่ะ
ใช่ มาที่ 11,300 ครับ
พระแบบนี้ผมมีความสุขกว่าหน้าพระวันนี้ นี่คือพระที่ใครฟังแล้วอะถึงไม่ได้มีปัจจัยในการเช่านะไม่ได้มีตังค์เช่านะคุณไป search Google หรืออ่านประวัติดูโหคุณจะรู้เลยว่าโหพระแต่ละอย่างอะที่ผมเอามาให้เนี่ยมันเป็นพระที่เขาเล่นกันมาเป็นพระที่เขาหากันแต่มันหาไม่ได้แล้วต้องมาเล่นย้อนยุคแทนน่ะ
อยู่ที่ 12,000 บาทนะครับราคาสุดท้าย
นี่เขาเอามาตะจริงๆเอามาตะตัวจริง โอ้หมดเวลาแล้วนะจ๊ะ
12,600 ที่พี่ประจักษ์ครับ
เฉือนกัน100 เดียวจะโหดไปไหม
ปิดแล้วนะครับ
โอ้พ่อแม่พี่น้องนะครับยางผมชอบ
ปิดที่พี่ประจักษ์นะครับ 12,600 ที่ผอมาไม่ทันนะครับ
นี่
ที่ ชัดพลมาไม่ทันนะครับวันนี้ได้ดูไลฟ์คุ้มค่าเลย
คุ้มสุดๆ ผมบอกเลยอ่ะพี่ชาติพล
มีอีกองค์นะครับนี่
แบ่งกันไป นี่แบ่งกันไป ไปแก้ตัวอีกองค์หนึ่ง องค์นี้นี่ผมกะจะเก็บไว้เองมาสวยมาก
ใช่โอ้โหนี่เขี้ยวปัดเลย
อ่ะผมให้อีกหนึ่งองค์1 นาทีลุยเลย
อีกหนึ่งองค์เอาอีก1 นาทีครับประมูล
ผมบอกเลยนะเก็บพระแบบนี้ถ้าใครเก็บได้20 องค์ภายใน1 ปีถือว่าเก่งเพราะผมเก็บมา5 ปียังได้ไม่ถึง10 องค์
ใช่มาแล้วครับเปิดแรก 8,000 บาทนาทีเดียวนะครับนาทีเดียว เมื่อก่อนนักสะสมนิยมกว่าสมเด็จนะครับ
แน่นอนองค์นี้สวย นี่ สวยแล้วเขียวเลยองค์นี้
เขียวเข้าตำรา มาที่ 12,000 บาทแล้วนะครับมาที่ 15,000 บาทที่พี่ผอครับ
ต้องดุเดือดแน่นอนต้องดุเดือดแบบเดือดดุดุแน่นอน
13,000 บาทนะครับขอไปด้วยตาหลาย อยู่ที่
เท่าไหร่นะ
13,000 บาทครับที่พี่ผอครับ
13,000ยังไม่ 15,000 ผมเอาว่าองค์นี้นี่สวยมากๆให้ซื้อองค์ละ
ใช่
15,000 10 องค์ 150,000ไม่เท่าองค์นี้องค์เดียว
ฐานแซม
ครับก็คืออันนี้ก็คือท่านก็เอาพระสมเด็จโตมาถอดพิมพ์ก็สมเด็จโตเป็นอาจารย์ท่านนี้
ใช่ มาที่ 14,500 อยู่ที่ 14,500 นะครับ
พี่ต้องขอบคุณมากๆบ้านพี่อยู่จังหวัดอะไรพิมพ์มาเดี๋ยวผมบอกให้
มา 15,000 บาทที่พี่สุภกิจครับ
ผมรอมาหลายเดือนได้มาชุดหนึ่งดีที่สุดขอบคุณมากครับพี่ศักดิ์สิทธิ์แต่ตอนนี้เท่าไหร่นะ
อยู่ที่พี่สุภกิจ 15,000 บาท องค์นี้สวยมากครับ
ไม่มีใครยอมใครหรอกองค์นี้เพราะซื้อองค์ละ 15,000 10 องค์ 150,000มันสู้องค์เดียวไม่ได้
มา 15,500
โอ้แล้วหมดเวลาแล้วด้วย นี่สมเด็จเขียวเหนียวนักบึงพญาสุเรน
มาที่พี่ประจักษ์ 16,100 ครับ
โอ้โหครับ
ปิดแล้วนะครับ ปิดที่พี่ประจักษ์นะครับ 16,100 โอ้โหพี่พัดมงคลมาไม่ทันพี่เปรมนัสมาไม่ทันครับ นิดเดียวครับพี่ประพันธ์มาไม่ทัน
แม่สมเด็จเขียวเหนียวนักบึงพญาสุเรน โอ้โห พี่ประจักษ์ได้สององค์เลย
ใช่
อย่าพึ่ง สมเด็จพระมวลคลอง12
พี่โกบอยพี่สุริยาบอกข้อมูล
นี่รู้กันแล้วใช่ไหม
ใช่
ว่าพระมวลคลอง12นี่คือเกจิท็อปนะเกจิท็อปนะเกจิอมตะแนวหน้า นี่ของเมืองประทุมธานี คลอง12 2463ที่ดังของนั่นคือสมเด็จหนังควายเผือก แล้วควายตัวหนึ่งมีกี่มีหนังเยอะไหมล่ะ ไม่เยอะก็หายากไง
ใช่
เหรียญท่านนี่เหรียญยังเป็นแสนนะหายากมากๆเหรียญพระมวลคลอง12มีใครเคยเห็นบ้างเป็นเหรียญอาร์มเล็ก นั่นก็หายาก
น้องน้อยพ่อมูลแคล้วคลาดเป็นที่สุดเนื้อเหมือนปูอ้น
2463ต้องบอกว่าท่านเป็นพระเกจิที่ผมได้ยินชื่อท่านตั้งแต่เริ่มเล่นพระ
ใช่
ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่าปู่สุขไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่าปู่เอี่ยมไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่าหลวงพ่อกันหลวงพญาติ น่าเสียดาย
ไม่แท้
บอกจริง
ครับ
บอกน่าเสียดายมากๆนะเพราะจริงๆอ่ะสมเด็จ หรือชื่อของพ่อมวลของ12เนี่ยเอาว่าไม่มีใครไม่รู้จัก แต่ของนั้นน่าจะคือของท่านมีจำนวนน้อยจริงๆ
ใช่
หายากจริงๆน้อยจริงๆไม่ค่อยมีการหมุนเวียนการคือหมุนเวียนครั้งหนึ่งก็เกิดราคาครั้งหนึ่งหมุนเวียนครั้งหนึ่งก็เกิดราคาครั้งหนึ่งพระที่มีจำนวนเยอะหมุนเวียนบ่อยราคาก็เกิดขึ้นขยับขึ้นไป แต่จริงๆเราลืมคิดไปหรือเปล่าว่า ตอนที่หลวงพ่อสมเด็จพระมนเนี่ยองค์ละ 3,000 เนี่ย พระที่หมุนบ่อยๆเป็นหลักแสนปัจจุบันนี้สมัยก่อนแจกฟรี
ใช่
อันนี้เขาเรียกว่าคุณค่าทางเศรษฐศาสตร์ แต่ถ้าคุณจะเอาคุณค่าทางพุทธคุณหรือเอาไปใช้ คนใช้คุณพระเขาไม่ได้คิดหวังจะขาย
ใช่
คนเก็บสะสมเขาไม่ได้คิดที่จะต้องขาย เขาแค่ นะ รู้สึกภูมิใจที่ได้ครอบครองวัตถุมงคลที่ทำเพิ่มไม่ได้แล้ว และหาสวยเท่ากันไม่ได้พระใหม่เนี่ย มีราคากลางเพราะอะไรสภาพเดียวกันมีเยอะแยะมากมายร้านนั้นขายแพงร้านนี้ขายถูกไอ้ร้านขายแพงก็ขายไม่ได้ แต่ถ้าพระเก่านะครับ
แบ่งปันพร้อมให้ข้อมูลด้วยผมชอบครับ
แต่ถ้าพระเก่านะครับผมบอกเลย สภาพไม่ได้เท่ากัน จึงเกิดคำว่าพระสวยเนี่ยจะราคาแพงกว่าพระไม่สวยหลายหลายเท่า เห็นไหมเศรษฐีอะ ไม่สวยเขาไม่ซื้อเขาซื้อสวยแต่ขอให้สวยมากๆจัดมาเลยองค์เดียวจบผมมีนะหักพระมนต์น่ะไม่รู้อยู่ตรงไหนแต่องค์นี้สวย แล้วเนื้อเหมือนอะไรโหเนื้อโอ้โหเนื้อที่เข้าสบู่เลือดเหมือนปูปั้น
ใช่
นะเหมือนปูปั้นสะพานสูง
นิยมสุดครับชินราชพระมูลของ12
นาทีเดียว
นาทีเดียวไม่แพ้พ่อทองกับปูมุนนี้แหละครับ
นี่ นาทีเดียว
เปิดแรกมาเวลาเดินจ้า
นี่เอานาทีเดียวก็สมเด็จปู่เทียนองค์หลายๆหมื่นถูกป่ะ
อืม
96
ใช่พี่
แต่พระมนนี่63เป็นสมเด็จที่ลงพศชัดเจน
มาแล้วครับเปิดแรก 6,000 เวลาเดินนะครับ1 นาที
เป็นสมเด็จที่ลงพศชัดเจน
หลังยันตรีนะ
ยันตรีและสิงเหนี่ยันคุ้มภัย
มาแล้วครับเปิดแรก 6,000 บาท
ยันคุ้มภัย
นาทีเดียวนะครับพี่
ใช่ไปที่ไหนแล้วก็ชนะคู่ต่อสู้คู่ต่อสู้ก็จะทำอะไรแล้วไม่ได้เรามียันคุ้มภัยยันตรีนะสิงเห
มาที่ 8,500 มาที่ 9,000 บาทครับ มาที่ 9,000 บาทนะครับราคาสุดท้าย
แล้วองค์นี้เป็นองค์ที่สวยหน้าตานะ แทบจะก็เรียกแล้วแทบจะมีจมูกให้เห็นนะ
ใช่
เนื้อสวยมากอยากส่องให้ดู
มาที่ 10,000 บาทที่พี่ผอ.ครับ มาที่ 10,000 บาทที่พี่ผอ.ครับ
นี่ดูเนื้อ ถ้าถึงยุค63จริงๆดูเนื้อ
มา 10,700
โอ้ผมชอบอ่ะผมชอบเพราะหม่นในไหนแต่ไรผมเจอผมไม่เคยที่จะปล่อยผ่านเลย นะครับเพราะผมรู้ผมได้ยินชื่อท่านผมเชื่อว่าเซียนพระตัวจริงเนี่ยมีพระพ่อหม่นเข้ามาผ่านตาเนี่ยต้องรีบเช่าบูชาไว้ เพราะเขารู้ว่าพระเช่าพระใบๆองค์เป็นแสนได้แบบนี้ดีกว่า
มา 12,000 บาทแล้วนะครับราคาสุดท้าย
จะไปอยู่ในลังเจ้าสัวคนไหนไปดูกัน นี่จะไปอยู่พิพิธภัณฑ์เจ้าสัวคนไหนไปดูกัน
มา 12,500 ที่พี่ชัดพลครับ
เนี่ยแบบเนี้ยเก็บแบบเนี้ย นะครับ สบายใจเก็บแบบนี้อมตะเก็บแบบนี้นี่นะครับรู้สึกภูมิใจเสมอว่าเราได้ครอบครองของที่มีคุณค่า
ปิดแล้วนะครับ ปิดที่พี่ชัดพลนะครับ 14,500 บาท
ต้องคิดราคาเดิมที่ 12,500 เปล่า
สักครู่นะครับเดี๋ยวให้ราคาก่อน
ถ้า ทับตัวเองไม่มีราคาสูงกว่า
อ๋อ
แทรกอยู่ต้องไปคิด 12,500
มีราคาแรก
ใช่ไหมไม่ต้องโอนมา
จาก
14,500 โอนมา 12,500 ครับผม
12,500 ขอไปเลยพี่เพราะว่าดีเลยไม่เคยพี่ชัดพลได้ในราคา 12,500
องค์นี้นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ นี่ แขวนกันเถิดจ้า
มันเพราะอะไรนะพี่
ตั้งใจฟังเลยนะแบงค์ตั้งใจฟังเลยนะแฟนเพจเป็นที่รัก ผงน้ำมันแบบนี้
อืม
ปี 2460
อืม
อยู่ในลาวยุคนั้น245กว่า 2460ถ้าส่องไปแล้วเนื้อแบบนี้ก็คล้ายกับเนื้อวัดมะลึก
อืม
สมเด็จวัดมะลึกประจวบเห็นไหม
ใช่
หรือเนื้อผงปู่สุกปากของมะขามเท่า
ครับ
ไม่ค่อยเจอหรอก มีย้อนยุค มีย้อนยุคมีแต่ไม่เก่าแต่ถ้าเกิดถึงยุคแบบนี้
ยุคแรกของผงน้ำมัน
อันนี้คือหลวงปู่ปั้นพิกุลโสคัน
ปลูกปั้น
เหรียญท่าน หายากอันดับต้นๆของแดนอยุธยา ท่านเป็นอาจารย์หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก
อืม
ถ้าอาจารย์ของหลวงพ่อปานคือพ่อสุนบางปะหมอ แต่ ก็เรียนพ่อจงอ่ะก็เรียนทั้งพ่อสุนและพ่อปาน เรียนทั้งพ่อสุนและปู่ปั้น หลวงพ่อปานก็เรียนทั้งกับพ่อสุนและหลวงปู่ปั้นเช่นกัน นี่ นะครับก็คือพายเรือมาเสร็จปุ๊บ นะพระสุนเนี่ย ก็พายเรือลูกศิษย์ก็พายให้ ตามแม่น้ำน้อยก็พายไปผ่านวัดพิกุลโสคัน
ได้
ปรากฏว่า นะ ปู่ปั้นพายเรือไป นี่ นะแล้วเรือเนี่ยไปไม่ได้
อืม
ลูกศิษย์ก็บอกเรือมันพายไม่ไปหลวงพ่อหลวงพ่อก็รู้ก็ท่านชอบลองวิชากันกับหลวงพ่อสุนไง ผ่านวัดบางปะหมอ นี่ รู้ว่าปู่ปั้นทำไง
ทำไมเว้ย
ปู่พ่อสุนเนี่ยนั่งตำหมากอยู่
อืม
ก็เสกให้ตำหมากไม่ได้เหมือนกัน
อือหือ
นะพอเสกให้ตำหมากไม่ได้ นะเขาก็บอกว่าปู่ปั้นเนี่ย นะโยนไม้เข้ามา โยนตั่งอ่ะไอ้เก้าอี้นั่งอ่ะ
อืม
ตัวตั่งเก้าอี้นั่งอ่ะโยนลงมากลายเป็นจระเข้ กลายเป็นจระเข้ว่ายอยู่ในน้ำ นี่ นะครับนั่นคือเรื่องราวระหว่างหลวงปู่ปั้น วัดพิกุลโสคันและหลวงพ่อสุนบางปะหมอที่เขาลองวิชากัน เนี่ยฮะเรารู้จักแต่พ่อปานเรารู้จักแต่พ่อจงวัดหน้าต่างนอก นี่คืออาจารย์ของหลวงพ่อปานและอาจารย์ของหลวงพ่อจงครับ ของท่านไม่ได้หาง่าย เมื่อไม่มีมาก็ คนที่ไม่รู้อ่ะ ก็ไม่เอามาบอกคุณหรอก แต่คนที่รู้น่ะเอามาบอกเราจะรู้จักของที่มีค่าจริงๆของที่โอ้โหเวลาเห็นเนี่ยเรารู้แล้วได้ครอบครองเนี่ยเราจะหวงแหนมั่นใจในพุทธคุณและเอาไปคุยกับคนที่รู้ด้วยกันนะคนที่รู้นะเขาไม่สนใจของใหม่ๆหรอกเขาจะสนใจของแบบนี้กัน
ใช่
ใครที่ยังไม่เคยรู้ได้รู้วันนี้กดนะ1ให้3ตัว
กดหนึ่งให้สามตัวครับ
นะครับพระแบบนี้ต้องได้มาจากนักสะสมยุคเก่าเท่านั้น นี่ มีตังซื้อพ่อปานได้มีตังซื้อพ่อจงได้นี่ นะยังเป็นลูกศิษย์ของท่าน แล้วเมื่อท่านเก่งขนาดนี้วัตถุมงคลท่านจะดีขนาดไหน ถ้าเก็บแข่งกันต้องเก็บแบบนี้ มีตังก็มีพระเหมือนกันไม่ได้ นะครับ นี่ พระผงหลวงปู่ปั้นวัดพิกุลโสคัน ไป1 นาทีด้วย
1 นาที
แล้วผมเอานาทีเดียวด้วย
เปิดแรกมาเวลาเดินครับ เหรียญหลักยอดนิยมปู่ปั้น
โหเหรียญนั้นหายากเหรียญนั้นหายากมากๆของเมืองอยุธยา
เปิด โอเค
เหรียญนั้นหายากไหม
ครับหายากพี่
แต่ผมมี
พี่โอ๊ตมี
เหรียญนั้นหายากแต่ผมมี
เก่งไม่แพ้เพราะซุน
นี่ก็ทานกับพระสุนลองของกัน
ใช่ ประมูลนะครับมาแล้วครับเปิดแรก 7,500 บาท
พระแบบนี้ไม่ได้มีมาอยู่ในมือแล้วให้พูดให้คนรู้กันบ่อยๆของหายาก พระบางอย่างผ่านมือผมเป็นร้อยองค์อ่ะผมยังไม่รู้สึกดีเท่าเนี่ยพระแบบเนี้ยผ่านมือผมองค์หนึ่งในวันนี้เลย
มาที่ 12,300 แล้วนะครับ มาที่ 13,000 บาท
ที่พ่อจงได้เรียนวิชาศัพท์วิชาต่างๆมาเนี่ยครับจากปู่ปั้นวิกุลโสคันพ่อจงนี้ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นพระทองคำนะ
ใช่
เป็นพระตัวท่านเองนะยึกได้กล่าวว่าเป็นพระที่เก่งจริงจนพ่อค้ายังยอมอ่ะพ่อค้าสุนขันนะ
มาที่ 14,500 อยู่ที่ 14,500 นะครับราคาสุดท้าย
โอ้โห ผมบอกว่าคุณซื้อพ่อกวยน่ะ อะไรนะแม่ธรณีองค์เป็นล้าน คุณซื้อพ่อกวยองค์ 4-5 หมื่น ถ้ามาเทียบกับปู่ปั้นนี่โอ้โหทั้งความหายากและความศักดิ์สิทธิ์นะ เฮ้ยขนลุก
มาที่
หมดเวลาครับ
15,000 บาทครับ มา 15,500 มา 16,000 บาทแล้วนะครับ
ใครมา 16,000
มา 16,300 ที่พี่ครูจุ้ย
คุณได้องค์นี้ไปวันนี้ให้คุณกำตัง 30,000 รอไปอีก3 ปีไม่รู้จะเจอหรือเปล่า เจอก็ไม่รู้จะสวยเท่านี้หรือเปล่าโอ้พี่กูจุ้ย
อยู่ที่พี่ครูจุ้ยนะครับ 16,300 บาท
พี่นี่ที่ลงใส่มา 16,000 ด้วยแบบนี้มันต้องมีแบบนี้นักสะสมเอาว่าถ้าคุณมีแบบนี้ให้ผมดูอ่ะผมยังเฮ้ยพี่หามาจากไหนเนี่ยฮะ เราจะซูฮก วัตถุมงคลหายากกัน